กรอบฟินอร่อยมาก สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับรายการปาปาภาคุกกิ้งไม่ได้ทำหลายคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้นะ เราจะมาทำเห็ดเข็มทองพันเบคอนกันค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้ม เสิร์ฟพร้อมกันกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ วันนี้จะอลังการงานสร้างขนาดไหนนะคะ ขอคนละ1ไลค์เราตามไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาเห็ดเข็มทองมาตัดก่อนค่ะ แล้วเราก็เอาเขามาแบ่งเป็นช่อนะคะ ช่อให้เล็กๆค่ะ นี่ค่ะ ประมาณเท่านี้เนาะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็นำไปล้างน้ำเห็ดเนี่ยมันจะโดนน้ำมากไม่ได้นะคะ ล้างแล้วต้องรีบเอาขึ้นเลยค่ะ แค่จุ่มๆเนาะ แค่พอแบบสะอาดนิดนึงแล้วก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ต่อจากนั้นเราก็นำเบคอนมานะคะ เบคอนนี่เอายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เบคอนที่ดีคือเบคอนที่ลดราคาค่ะ <laughs> แซวแซวคือเบคอนมันค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนิดหน่อยนะ จับเบคอนมาเขาจะเป็นเส้นยาวอย่างนี้ เราก็จะหั่นแค่ครึ่งเดียวนะคะ จับมาพันเลย พอเราได้แบบนี้เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันคัดไว้เลยนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำไปย่างกันเลยค่ะ อันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะคะ เพราะว่าเบคอนเขาจะมีน้ำมันออกมาอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวพอเขาอยู่ตัวสักพักหนึ่งเราค่อยดึงไม้จิ้มฟันออกนะคะทุกคน อันนี้เราลงรอบสองนะคะ ลงรอบสองนี่เราต้องเทน้ำมันที่มันมีอยู่แล้วทิ้งไปด้วยนะ ไม่งั้นมันจะมันมาก อันนี้เราต้องใช้กระดาษซับมันนะ หรือว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้ค่ะ ซับให้มันไม่โดนน้ำมันมากค่ะ เพราะว่ามันสุดๆเลย ต่อไปนะคะก็จะมาถึงการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกนะคะขี้หนูลงไปค่ะ ใส่กระเทียมลงไปจ้า และใส่น้ำมะนาวคั้นสดนะปาพาไปคั้นใส่ขวดไว้ค่ะ3ช้อนค่ะ 1
2 3
ใส่น้ำปลานะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำปลาจะหมด 1 หมดเลย 2
จากนั้นเราก็ตำเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตัวปาภาก็ทำไม่เป็นเนาะแต่ว่าอยากกินค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ
Okay.
นึกขึ้นได้ว่าเราต้องตำกระเทียมกับพริกก่อนเห็นแม่เคยทำนะ แล้วเราก็ค่อยใส่ส่วนผสมต่างๆไป ถ้าใส่ไปแบบนี้ตำไม่ได้อะมันก็กระเด็นออกหมดเลยอะค่ะ คนทำไม่เป็นนี่คือทำไม่เป็นจริงๆนะ แต่ว่าอยากกินไงไม่มีใครทำให้แม่ไม่อยู่แม่ปาภาอยู่ต่างจังหวัดแล้วเนาะแม่ไม่อยู่เราก็ต้องทำกินเองค่ะ แบบนี้ก็ได้เหรอ Papapha แล้วก็ตำเท่าที่ได้นะ ถ้าใครไปทำต้องตำพริกกับกระเทียมก่อนนะ ขออภัยจริง แล้วก็เครื่องปรุงอันสุดท้ายนะคะ น้ำตาลค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยเนาะ ชิมรสชาติแล้วก็ใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลย หอมไปหมดเลยค่ะ หอมทั้งนี่นะคะ น้ำจิ้มนะคะ แล้วก็หอมทั้งเบคอนกับเห็ดเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมดูเนาะโอ้โห อร่อยจังเลย <laughs> ยังโอ้ น้ำจิ้มนะคะ อร่อยมาก ปกตินะ Papapha จะชอบจิ้มกับซอสพริก แต่ว่าพอมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดละคนละเรื่องเลยนะอร่อยมาก อีกคำอีกคำ อร่อยฟินมาก รับรองทำให้ใครกินก็ติดใจนะคะ นี่ ถ้าใครกลับมาจากโรงเรียนนะ ได้กินแบบนี้นะ คุณแม่รีบไปเข้าครัวด่วนๆเลยนะคะ กรอบฟินอร่อยมาก ไม่อยากหยุดกินเลย นึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงตอนที่ทำชีสทอดกรอบตอนนั้นอะอร่อยเบอร์นั้นเลย ที่เราไปใส่กับมาม่าอะไรนะ อร่อยนะ หน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ <laughs> แต่ว่ารักหมดใจ อร่อยอร่อยเก็บไว้ให้คนอื่นกินบ้างอร่อยค่ะ เนื้อเห็ดข้างในนะมันจะมี texture แบบหวานนิดๆค่ะเนื้อเบคอนกรอบอร่อยน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวเผ็ดครบรสเลยอ่ะมื้อนี้โอเคเลยอ่ะไว้ทานเล่นนะตอนเบื่อๆนะคะ ตอนเลือดไปลมจะมานะ <laughs> ก็ได้นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วอยากให้ Papapha เอาอะไรมาสอนทำอีกใน Papapha คุกกิ้งก็สามารถแนะนำใต้ล่างคลิปนี้ได้นะ ยังมีหลายอย่างที่อยากทำที่อยากทำอีกอย่างก็คือมันฝรั่งทอดเกี๊ยวอะนึกออกไหมที่มันเป็นเกลียวๆอะจริงๆอยากกินแต่แถวนี้ไม่มีขาย เราก็อาจจะต้องมาทำเองอะไรเงี้ยนะหรือว่าจะเป็นชีสบอลหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็อยากทำไมโลคิวที่เป็นสี่เหลี่ยมๆอะไรอย่างเงี้ยไปหาสูตรมาตอนนี้สูตรคงเยอะแยะแล้วแต่เราอยากจะได้แบบสูตรที่มันเป๊ะๆเลยอะไรอย่างงี้นะถ้าใครชอบกินเหมือนกันฝากกดติดตามนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อร่อย